สวัสดีเด้อจ้าเบิ่งอันดอกมะลิหรือดอกช้อนจัสไมน์เนาะค่ะเนาะ โอ้ยบานล้วนเหลือค่ะเบิ่งอัน จนอัน เบิ่งจูมเพิ่นเต็มปิ๊กอันน้ำหอมมันน่ะจ้ะ บ่เอื้อนพามานั่งอัน กินกาแฟกับดอกมะลิเนาะค่ะเนาะหรือว่าดอกช้อน หลายอีหลีเด้อค่ะพุ่มเบ้อเร่ออยู่หน้าเฮือนนี่ หอมขนาดเลย สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆมา มาดมกลิ่นดอกอันช้อนหรือดอกมะลิเนาะค่ะหอมขนาดค่ะ ชื่นใจเด้อค่ะ เต็มเลยค่ะเนี่ย หอมขนาดเลย บรรยากาศบ้านสวนเนาะจ้ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไป นี่ค่ะเต็มเลยค่ะนี่ ต้องขยับมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ สะออนความหอมเพิ่นค่ะ หอมไหลก็เป็นหวัดซ้ำเด้อค่ะ แต่ว่าชื่นใจขนาดเลย มาค่ะ กับกาแฟอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ ดื่มกาแฟ อันดื่มกาแฟ ใต้ต้นมะลิบ่แต่ว่าก็บ่ได้อยู่ข้างล่างนะคะเพราะว่ามันหยังเป็นต้นเป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันหลายเลยค่ะ ดื่มกาแฟกับดมน้ำหอมจากธรรมชาติ จากดอกช้อนบ้านเราหรือดอกมะลิ หรือจัสไมน์ ไปเอ็ดไปหมดเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ มาค่ะกาแฟค่ะกาแฟ ระวังย่านพันไปหักดอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นน่ะเต็มเลย บ้าแต่ยังมาเป็นดอกอันขึ้นจีปานนี้ โอ้ยอันนั้นหอมมากค่ะ โอ้ยหอมขนาด มากินนำกันเนาะค่ะเนาะกาแฟ กาแฟร้อนๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะจากบ้านสวน กับอันกลิ่นดอกไม้ดอกช้อนหรือดอกมะลิ เสียงตุ๊กแกฮ้องให้ฟังนำด้วยค่ะ อันเพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนบ่ค่ะ มื้อนี้มันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะก็ลางคนก็ยังบ่ตื่นนะแม่นบ่ เพราะทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วก็ วันหยุดก็ต้องพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยกาแฟร้อนๆกับกลิ่นอันหอมของดอกอันช้อนหรือดอกมะลิเนาะค่ะเนาะโอ้ยมีแหงขนาดค่ะ สดชื่นขนาดเลย คำกลับไปอันเนเธอร์แลนด์นี่ก็น่ากี่ฮอดขนาดเด้ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้พัน เห็นแฟนเอ่ยว่าอันลดลงสี่องศาบ่ฮอดสี่สิบประมาณสามสิบหก สามสิบหกองศาเพิ่นบอกแต่ว่ามันยังอันแดดยังบ่จ้าปานใดเนาะค่ะเนาะถ้าแดดจ้าๆมันก็อาจสิร้อนขึ้นอยู่แต่ว่าลดลงก็ดีอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่มันร้อนเกิน ร้อนแล้วมันพวนสิค่ะ ปวนอันเอาแฟนเอื้อยน่ะเอาผ้าเช็ดผ้าขนหนูน้อยหั้นโพกน้ำไปเสิร์หัวแป๊บเดียวมันแห้งออกอายทั่วๆ ร้อนหลายก็ น่าเป็นตาย้านเนาะค่ะเนาะ ไปขี่อันซาเล้งกับเอื้อยเมื่อวานนี่พากันไปเลาะ ถนนนี่จนเป็นอันมันร้อนแล้วนะคะมันร้อนหลาย ถนนที่เหลือมองเหลือที่ว่าอันพันลาดยางเนาะค่ะเนาะพันลาดยางนี่มันขึ้นเป็นอันนั้นเลยค่ะ ปานเข้าเตาอบพากันฮ้องไปสองคน แต่ก็ม่วนค่ะลมก็พัดเพราะว่าเราขี่รถมันก็ลือ มันมีมีเหมือนคล้ายๆลมแม่นบ่ค่ะแต่ว่าเป็นอากาศร้อนๆค่ะเมื่อวาน มื้อนี้ก็ผ่อนลงจากสี่องศาค่ะเอ่ยว่าก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะเนาะ อย่าคือเพื่อนๆมานั่งอยู่จุดนี้เนาะค่ะเนาะ ได้กลิ่นดอกมะลิดอกช้อนหอมมีแหงขนาดเลยค่ะ ฟังเสียงพี่นกร้องเพลงก็ฟัง อันนี้ก็คือธรรมชาติบ้านนาเนาะค่ะเนาะ แฟนเอ้ยนั่งอยู่ทางเนือเหือน ยินเกมอยู่ค่ะ ส่งกาแฟผู้ละถ้วยแล้วแตกเปิดแตกมัน นั่งกินกันอยู่น้อยนึงแล้วอ่ะเพิ่นไปนั่งนะพุ่นเอ้ยก็มาพี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยธรรมชาติขนาดค่ะ หอมดอกอันนี้นะคะเว้าแล้วเว้าอีกนะคะ เบิ่งจุ่มมันเต็มนึงค่ะนี่เต็มต้นนึง อ่ะ กาแฟก็ยังฮ้อนก็ยังบ่หมดดอกค่ะค่อยๆจิบไปแต่ว่ามันน่ะหึงบ่เอิ้นน่ะเสาเด้อ ว่า Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนด้วยจ้าบัดนี้น่ะเอี้ยม นั่น <coughs> ขอโทษค่ะ อืม อันขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่เข้ามาอัน ติดตามเนาะค่ะเนาะหรือว่าเข้ามาทักทายกัน แวบๆแวมๆอยู่นำจอก็ ได้เห็นหน้ากันก็มีความสุขแม่นบ่คะตามสไตล์ของแต่ละคนของเพื่อนๆแต่ละคน ถ้ามีเวลาก็ แวบๆเข้ามาค่ะถ้า คือกันเนาะค่ะเนาะถ้าเอ้ยว่าอันนั้นเอ้ยก็แวบๆเข้าไปค่ะ ลางเทื่อก็เบิ่งบ่ได้เฮยจบก็เน็ตพันก็ขาดไปก็มีเพราะว่า เอ้ยอยู่นำป่าเนาะค่ะเนาะ ก็บางช่วงถ้าว่าเน็ตมีพันเฮืออันสัญญาณ สัญญาณพันอันเสถียรก็ได้เบิ่งเหิงเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าเอ้าเราคือเบิ่งคือสั้นแน่บ่ค่ะ ลางเทื่อเบิ่งอยู่ดีๆพันก็ตัดไปเสียค่ะต้องได้มา อันตั้งใหม่ ค่ะ ไปช่วงหนึ่งก็ดีแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็ หลุดไปก็บ่ว่าค่ะเพราะว่ามัน มันมีป่าไม้หลายนะเหมือนเอ้ยนี่อ่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนค่ะแล้วก็อยู่กันนานๆเนาะค่ะเนาะเป็นเพื่อนกันนานๆแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีเด้อค่ะต่อกัน เพื่อมีความสุขเมื่อวันหยุดนะคะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ